โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราก็เจอกับสิบเอ็ดล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าก็จะเป็นผู้ชนะกันนะ ระหว่างสิบเอ็ดล้านนี่นะครับนี่คือหลักฐานไอ้ไก่เนี่ยมันชื่อว่าไอ้ไก่เนี่ยดูดิ แม่งมึงก็เถื่อนเกินมึงไล่ฆ่ากูเลยเหรอเพื่อนแป๊บนึงนะ ผมขอเงียบนะครับทุกคนเพราะว่ามันกำลังตึงนะครับ การที่เราเล่นตึงๆมันต้องเงียบไว้นะครับใช้สมาธิในการเล่น อันนี้มันจะเปิดกูก่อนแล้ว อ้าวโดนนะครับครึ่งหลอดไปดิ อ้าวโดนไปอีกแล้วนะครับ กำลังตึงนะครับทุกคนอะไรเข้ามาก่อนเนี่ยเฮีย โอเค เกือบน็อกดาวน์แล้วกูแม่งมันเข้ามาก่อน เออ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  โอ้โหทุกคนดูดิมันคอมโบผมแล้วเดียวผมเกือบตายเลย กูว่ากูแพ้ว่ะแม่ง ไม่ได้แล้ว ต้องเปิดศึกหน่อยแล้ว BMK TV ขอตั้งหลักก่อนนะครับทุกคน นี่คือวิธีตั้งหลักนะครับเวลาเราเราสู้เขาไม่ได้เราก็ต้องถอยนะครับ ต้องแบบเล่นลิ้นไปก่อนนะเล่นลิ้นไปก่อน แต่เขาเล่นผมประตูเขาไวมากเลยโคตรไวเหี้ย ต้องเล่นลิ้นไปนะครับเล่นลิ้นไปจนกว่าเลือดเราจะเต็มนะครับเออนี่คือการเล่นลิ้นสำหรับการเปิด พี พี อันนี้มันสายห้าวอ่ะแม่ง ไม่รู้จักที่ตายซะแล้วเดี๋ยวเจอก่อนแป๊บนึงเพื่อน รอเลือดกูเต็มก่อนนะ What the fuck <laughs> เอาใหม่เมื่อกี้แบบ เวลาเข้าเครื่องนิดนึงนะครับเออก็เอาใหม่นะ มันก็ตัดมันก็ตัดแต่เริ่มต้นเลยเนาะมึงเนี่ยตัดนาคีแต่เริ่มต้นเลยเนาะเออ โอ้โหไม่ไปแล้ว ไม่ไปเลยเว้ยกูไปแล้วไอเวนกูไปนู่นแล้ว เล่นผลประตูเขาดำผมได้อยู่นะครับ มันไวมากเลยเฮียเนี่ย เดี๋ยวนี้เขาวาร์ปหนีได้นะครับทุกคนที่เฮียโคตรดี เมื่อเกินไปไหวเฮียวาร์ปกันได้แบบเนี้ย ข้างบนสู้ไม่ได้ข้างบนสู้ไม่ได้เลย ตัวดีทุกคนมันรับหนีได้นะครับมันโกงเกินเฮีย แป๊บนะผมประตูแม่งโคตรโกง โอเค กูรู้แล้วผลประตูมีอะไรดีนะครับใครที่เล่นผลประตูไปมันก็จะโกงแบบนี้แหละเออ เฮีย หนหวยว่ะ <laughs> กูหนหวยว่ะไอ้เหี้ย มันไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ย ไม่ได้เก่งหรอกครับค่าหัวสองล้านห้าเออกูเนี่ย แป๊บนึงกำลังทำทรงอยู่แป๊บนึง ไล่เวทไปตะไดเดี๋ยวเพื่อนจีนก่อนเลยเฮีย ทำไมกูอยากได้คาบูสะจังวะเฮ้ย คาบูสะอะไรหนังกะติกอุชบมาใช่ไหม น่าใช่ โอเคกูตายแม่งไอ้เหี้ย
ไอ้ ทำไมกดผลใน Blox Fruits มันแพงจังเลยนะ
ต้องร้านนี้เลย ร้านอาเรีย บริการกดผลเพียงแค่เรทแปดเท่านั้น
เฮ้ย จริงหรือ เรทแปดจริงหรือ
แมนแล้ว เดี๋ยวก่อน ร้านดีๆแบบเนี้ยยังมีบริการกด game pass ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดผลถาวร กด game pass ใน King Legacy อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีบริการกด Anime Fighter และรับกดอื่นๆอีกมากมาย กดเยอะจริงๆ อย่าลืมไปกดกันด้วยล่ะ
โอ้ อย่างนี้ไม่พลาดแน่นอน โคตรถูกเลย